สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอัญชลี อมรรุ่งมีธรรมค่ะ หมอจบ Anti Aging ของ American Board ที่ประเทศอเมริกาค่ะ หมอเจี๊ยบนะคะ อัญชลีคลินิกค่ะ สเต็มเซลล์หรือว่า mesenchymal stem cell ค่ะ เป็นเซลล์ต้นกำเนิดที่อยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วค่ะ มีส่วนช่วยในการทำให้เซลล์อื่นๆแบ่งตัว หรือแม้กระทั่งการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอด้วยค่ะ และในวงการความงามและวงการ anti aging เราจะเอาเจ้าสเต็มเซลล์มาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ หมอขอแบ่งเป็นสองแบบค่ะ คือการทำให้ใบหน้าเนี่ยอ่อนเยาว์สดใส หน้าใสไร้ริ้วรอย เรื่องนี้ค่ะสเต็มเซลล์วิธีการใช้ค่ะ เราก็จะประเมินปัญหาของคนไข้ค่ะ ว่ามีความหย่อนคล้อยมีปัญหามากน้อยแค่ไหน แล้วก็คุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ จะทำการประเมินว่าต้องใช้จำนวนกี่ล้านเซลล์ ปกติแล้วค่ะ หมอแนะนำให้ฉีด ห้า ล้านเซลล์ขึ้นไป ก็จะฉีดได้ทั้งหน้าคอนะคะ ซึ่งหน้าตึงคอเหี่ยวก็ไม่ได้นะจ๊ะการฉีดวิธีนี้ค่ะ เราก็จะฉีดกันทั่วหน้านะคะ โดยที่ทายาชาก่อนฉีด และฉีดในชั้นผิวหนังค่ะ ก็จะได้ความฉ่ำ ความวาว ความเนียนของเจ้าสเต็มเซลล์ที่เข้าไปช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่มันเสียหายของเราไปแล้ว ให้กลับมาอ่อนเยาว์ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ส่วนเรื่องที่สองค่ะ คือเรื่องของ anti aging จริงๆแล้วในทุกวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งต่างประเทศหรือว่าในเอเชีย หรือแม้กระทั่งประเทศไทยเราอะ การฉีดสเต็มเซลล์เพื่อทำให้อ่อนเยาว์จากข้างในค่ะ ทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยมันไม่เสื่อมไปตามเวลานะคะ สามารถนำมาใช้ได้แล้วก็ดังมากๆฮิตมากๆในตอนนี้ คือการฉีดเข้าร่างกายหรือว่าการดริปเข้าเส้นเลือดนั่นเอง ซึ่งวิธีการฉีดแบบนี้นะคะ ไม่ใช่จะไปทำที่ไหนก็ได้นะคะ เราต้องมีการตรวจคัดสกรีนก่อนว่าในร่างกายเราเนี่ยไม่มีเซลล์มะเร็งแอบแฝงอยู่นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าการที่ตัวเจ้าสเต็มเซลล์เนี่ยเขาสามารถกระตุ้นเซลล์ได้ถูกไหม แล้วเรามีเซลล์มะเร็งอยู่ในตัว ก็อาจจะทำให้เจ้าเซลล์มะเร็งเนี่ยโดนกระตุ้นให้โตขึ้นหรือว่าให้ลุกลามด้วยสเต็มเซลล์ที่เราฉีดเข้าไปได้ค่ะ การที่เราต้องสกรีนก่อนเนี่ยก็เป็นผลดีกับคนไข้ทำให้เรารู้ค่ะ ว่าสภาพของร่างกายคนไข้เนี่ยมีอวัยวะส่วนไหนที่เสื่อมโทรมหรือว่ามีปัญหาบ้าง เวลาที่คุณหมอประเมินสเต็มเซลล์ในการฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะทำให้เห็นผลแล้วก็ตรงจุดมากขึ้นนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ ถ้าอยากจะฉีดเพื่อให้หน้าใสหน้าสวย หน้าเด็กลงก็ฉีดสเต็มเซลล์ที่ใบหน้าได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะบำรุงสุขภาพจากข้างใน อยากชะลอความเสื่อมของอวัยวะต่างๆในร่างกายเรา หมอก็แนะนำให้ฉีดสเต็มเซลล์เข้าร่างกาย โดยวิธีการฉีดผ่านเข้าเส้นเลือดได้เลยค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราทำสเต็มเซลล์แทนการฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์ได้หรือเปล่า มันดีมากกว่ากันหรือเปล่า หมอจะตอบแบบนี้ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะคะ มันใช้แทนกันไม่ได้ แต่เจ้าสเต็มเซลล์เนี่ย ถ้าฉีดเข้าหน้าหรือว่าฉีดเข้าตัวค่ะ มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยอายุย้อนวัยเด็กลง ฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราทำสเต็มเซลล์ไปแล้วเนี่ย แล้วเรามาทำฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์หรือหัตถการอื่นๆก็ตาม จะทำให้เห็นผลดียิ่งขึ้น ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะทำหน้าให้เด็กให้อ่อนเยาว์ไปเรื่อยๆค่ะ เจ้าสเต็มเซลล์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่หมอแนะนำค่ะ แล้วเจ้าสเต็มเซลล์หลังจากทำไปแล้ว จะเห็นผลมากน้อยแค่ไหน จะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่า จริงๆแล้วค่ะ สเต็มเซลล์เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยซ่อมแซมและฟื้นบำรุง ฉะนั้นค่ะ แต่ละคนเนี่ยหลังจากฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเลยก็ได้ ถามว่าจะแก้ไปได้กี่เปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหน หมอให้นึกภาพแบบนี้ค่ะ ถ้าคนที่มีปัญหาเยอะ เซลล์เสื่อมเยอะ สเต็มเซลล์ทำงานได้เต็มที่ค่ะ เขาก็จะเข้าไปซ่อมแซมเซลล์ที่มันเสื่อมที่มันเสีย ฉะนั้นค่ะ คนที่มีปัญหาผิวเยอะๆ หรือว่ามีความเสื่อมเยอะๆ น่าจะได้ประโยชน์จากการฉีดสเต็มเซลล์มากกว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหามากนั่นเอง แต่ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหาเยอะฉีดไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนที่ไม่ไม่ได้มีปัญหาเยอะเนี่ยก็สามารถฉีดสเต็มเซลล์เพื่อชะลอไม่ให้เกิดปัญหาได้ในอนาคต หรือว่าย้อนวัยกลับไปนั่นเองค่ะ การใช้สเต็มเซลล์นะคะในการรักษาสุขภาพหรือว่าในการทำให้ผิวพรรณเราดูสดชื่นขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องได้สเต็มเซลล์ที่มีคุณภาพค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ หมอแนะนำว่าสเต็มเซลล์ที่ดีที่สุดในแง่ของการ anti aging เนี่ยก็คือสเต็มเซลล์ที่มาจากรกเด็กหรือว่า umbilical cord ควรจะได้มาจากแลบที่เชื่อถือได้นะคะ มีการรับรองที่ได้มาตรฐานค่ะ และนะคะสเต็มเซลล์ที่ดีเนี่ยควรจะฉีดไม่เกิน สี่ ชั่วโมง หลังจากส่งตรงมาจากห้องแลบนะคะ ถึงจะได้ผลดีที่สุด ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเลือกสเต็มเซลล์แล้วก็ศึกษาหาความรู้กันก่อนที่จะไปตัดสินใจฉีดนะคะ แต่ถ้าไม่อยากคิดเยอะก็มาที่แอนเจลีคลินิกมาหาหมอเจี๊ยบได้เลยค่ะ